กวนเขาดิตูไม่แกล้งพี่เขาดิเราอ่ะ แกล้งพี่เขาทำไมอ่ะพี่เขาอุตส่าห์อยู่บนกระทะทองแดงอ่ะไม่ใช่ ดูดิขาก็สั้นมันขึ้นไปหาเขาไม่ได้แล้วเรายังจะ แม่อย่าว่าตูมนะว่าตูมขาสั้น ตูมขาสั้นตรงไหน อืมใช่ไหมดูดิพี่เขารำคาญขนาดไหนเนี่ย ดูหน้าดูหน้าก่อน แม่น้องมันกวนจังเลยอ่ะ ลูกมันกวนน่ะพี่ก็เลยท้าโซแท้โซฟาเล่นสักหน่อยดิ รำคาญน้อง อุ้มอย่าไปกวนพี่เขาเราอ่ะ
แทะมั่ง
มันตรงไหนมันดีตรงไหนเหรอมันแท้อร่อยไหมพี่ครับ อย่าไปแกล้งเขา นั่นแหละ พี่เขารำคาญแล้วเนี่ยพี่เขารำคาญ นี่กวนตีนอีก ไม่เอาขามอย่ามายั่วเขาดีตูมตูมมันอย่ามายั่วพี่เขาดี พี่ขามพี่ขามเอาจริงนะอย่าให้พี่ขามเอาจริงนะ
ไม่ปล่อยนะไม่ปล่อยขาไม่ปล่อยขาขาจะจัดการน้องซะหน่อยโอ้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 
ตูมทำหน้าสิง ดู
แล้วยังไง
แล้วยังไงต่อขึ้นมาได้ยังไงเราขาสั้น
แล้วก็นอนทับพี่เขาเหรอ
แล้วยังไงต่อ
แล้วยังไง
แล้วยังไงยังไงต่อล่ะแล้วเราจะลงได้ไหม ไม่ลงพี่จะนั่งดูพี่ขามแทะไม้นะ
อยากรู้ว่ามันอร่อยไหม
มันแซ่บไหมอะ โซฟาแช่ไหมอะ เดี๋ยวเดี๋ยวกิ้งตกลงมานะพี่นะ ขาก็
ดูมีความขาสั้นๆขาคู่ใหญ่ๆไรนะถ่ายอะไรมากมายนี่ดูตามขาตูมก่อนนะ
สั้น ซูมด้วยซูมด้วยว่ามันใหญ่มากเทียบกับพี่ขาด้วยความความสะอาดกับความสกปรกดูค่ะ ขาสั้นเนี่ยพวกขา
เปรียบเทียบระหว่างขาสั้นๆดำๆวันนี้ขาไม่ดำเท่าไหร่
นี่ โอ้ยเบาเบา
นี่ค่ะพี่ขาอย่ามาเปรียบเทียบกันนะน้องจูมเปรียบเทียบกับพี่ได้ไง พี่ไม่เคยสกปรกเหมือนน้องจูม อย่ามาเปรียบเทียบพี่กับน้องจูมนะ
นะแม่ มามาตูมลงมาเลยตูมอย่าไปแกล้งพี่เขาดิพี่เขาเขาอยู่ส่วนของเขาแล้วอ่ะ
ขามขามขาม ขามระวังโดนน้องทับนะลูก
น้องตัวใหญ่กว่าแล้วนะเราอ่ะ
น้องอยู่ข้างบนนะ น้องอยู่ข้างบน ถ้าน้องทับนี่หนูแบนนะลูก
โอ
ยิงฟันฉายยังไม่ยังตูมอย่ามาทับพี่น้องตูมอย่ามาทับพี่
้ ตูมอย่ามากวนเขาสิ
พี่ไม่ปลื้มแล้วนะ พี่อุตส่าห์หนีมานอนข้างบนจะแกล้งอะไรพี่นักหนา อ๋ออยากกัดมั่งโอ้
อ๋ออยากกัดอ๋อ
อยากมั่ง เมื่อกี้พี่ขามกัดมันน่าสนุก พี่ขามลงไป พี่ขามลงไปเลย ให้ตูม ให้ตูมกัดมั่งพี่ขามลงไป ไม่งั้นพี่พี่ขามจะวังโดนนะ
โอ้ยเบากันสิลูก
อ๋อ อันนี้ลูกผู้ชายเขาทะเลาะกันใช่ไหม
เออ
อ่านั่นนั่นก็ยิงอ่ะนั่นนั่น
แน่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 
คนนั้นยิง คนนี้ยิง เอาไง แต่ดูแม่สิ โอ้ยเหลือเกิน สลับกันยิง ยิงฟันชัย ใครยิงใคร ใครฟันสวยนะชูมฟันให้
อืมแม่ต้องห้ามศึกเนี่ยแม่ต้องห้ามศึก
นะชูมฟันให้ดูกัน ถามฟันไม่สวยนะเราอะ
เออ
อ่ะน้องตูมยิงมั่งอ่ะตูมยิงมั่ง
อะตูม
เอาเอาเอาตูมยิงฟัน
ขึ้นมาได้ยังไงเราขาสั้นอะลงมามา
แม่อย่าพึ่ง แม่อย่าพึ่งพี่อยากจะทำ มาตูมเป็นเด็กที่ชอบเรียนแบบพี่ขาม
ใช่
พี่ขามทำอะไรน้องตูมจะทำตาม
ทำตาม
อย่างเช่นตอนนี้
ใช่ไหม
พี่ขามขึ้นนอนกระทะน้องตูมก็อยากนอนด้วยพี่ขามแทะไม้
อยากนอนด้วย ตูมก็อยากแทะด้วย
น้องตูมก็อยากแทะ แต่พี่ขามไม่ชอบให้น้องตูมทำตาม ก็จะมีนี่แหละค่ะ
จุ๊บหน่อยจุ๊บกันหน่อยจุ๊บหน่อย
ยิงฟันใส่กันเหม็นปากนิดนึงนะคะ ไม่ได้แปรงฟันหลายวันแล้ว
เออโอ้พี่เลียปากแล้วจุ๊บแล้วนะตูมนะเราดีกันก่อนนะ
กัดหัวเลย
น่ะสวบหัวพี่เขาอย่ามาสวบหัวพี่เขาตูมไม่ไหล ต้องอ้อมทับไปแล้ว หัวเปียกหมดแล้วเนี่ยเล่นกันจนหัวเปียกเลยไม่ไหวเลยอ่ะ ไป ไปอาบน้ำเนี่ย ถูบ้านก่อนนะ
จบข่าว หมาสองตัวนอนคู่กัน จุ๊บ
จุ๊บจุ๊บกันก่อนจุ๊บกันที่กระทะมันไหลแล้วลูกเราอ่ะเอ้าแม่ขึ้นได้ไหม นะ
มันก็ไหลอยู่ดี
มันไม่ไหลอ่ะ เอ้า อ่ะนอนตรงกลางดิ
ไหลเลย จะจับไว้ไม่เป็นไรหรอกไม่ไหลละ
เออเออ
พี่มาร์คปล่อย
ปล่อยได้ลองปล่อยนั่นไง
<laughs>
น้อง น้อง
ไปตามแรงโน้มถ่วงของน้ำหนักจุมๆ
อ่ะนี่คือสุดแล้วนะ
พี่มาร์คอย่าช่วย พี่มาร์คอย่าช่วย
เดี๋ยวช่วยนะเดี๋ยวช่วยตูมนะพี่มาเนี่ย
<laughs> ในที่สุด จูมก็ได้ครองกระทะน้อย
ไม่กระทะน้อยกระทะใหญ่
เป็นของจูมแต่เพียงผู้เดียว
ลงมาเดี๋ยวนี้นะตูมกระทะพี่ลงมาเดี๋ยวนี้นะอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
อ่าสบาย
โอ้ ยึดพื้นที่พี่ขามอีกแล้ว
เต็มที่เลยเต็มกระทะเลย
ข้าวของพี่ เออยึดพื้นที่ไปเลยนะ มาต่อไปเราก็จะเป็น คังคุตูมกัน ข้างกระจุบกระจุบ
แม่กำลังอินกับ
อิน
อินกับ
กับหนังคังคุไบ
หนัง
อยากให้ลูกเป็นดูทุกคนเขาจะมีจุดนะเขาเหมือนไหม เขาเหมือนไหมถึงเท้าเขาจะฉกฉกกระปรกมอมแมมแต่เขาเหมือนนะแม่นะ
ผู้เดินผู้เดินทาง
ยังไงล่ะอันนั่งลง เอาขามไม่เอาเดี๋ยวแกล้งไม่เอา ขาม ขามแม่ขามอยากใส่บ้างใส่
นี่ตะโกนว่าเขา
ค่ะยังไงล่ะ คังกุตูมไหมคังกุตูมไหม
แม่ทำไมแกล้งพี่ยังไง
โอ้ยดูเท่จะตายก็เท่นะ
นี่คนอย่างนี้นะ
เท่ป่ะ ไม่จะแกล้งน้องอย่าแกล้งน้องพี่นะ
ยิ่งเหมือนทูน่า
แม่จะแกล้งตูมนะแกล้งตูมนะ ตูมพี่เอาออกให้พี่เอาออกให้
มาใส่ให้พี่แทน บัม